ดูนะมันจะลอยได้ไหมดูนะทุกคน เฮ้ยลอยได้ว่ะเฮ้ยเจ๋งเอาละเอาลองมาจับดู ทั้งหมดนี่คือลูกโป่งลอยฟ้าที่เราทำขึ้นเองนะ ดูแล้วเหมือนเด็กจะชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปแจก พวก เด็กๆหลานๆด้วยนะครับ
ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้ซ่อมไม่ได้
เอาละ เอ๊ะ ลูกโป่งใบนี้มันไม่ลอยฟ้าใช่ไหมเราไปทำลูกโป่งลอยฟ้าเล่นกันดีกว่าครับนะนี่มันไม่ลอยฟ้านี่เห็นไหม ก็ไปดูวิธีการทำลูกโป่งลอยฟ้าครับว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกนี่เลยผมจะใช้เป็นถังแอร์นะครับเป็นถังทนแรงดันนะครับอันนี้เห็นไหมถังแอร์นะครับก็จะเปิดวาล์วนะ แรงมากนะครับเดี๋ยวจะเปิดแก๊สที่อยู่ในนี้เปิดทิ้งให้หมดเลยนะครับจะใช้ถังแอร์นะแล้วเราก็จะเอาไปเจาะรูครับเจาะรูเจาะรูนะครับ
ใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหมให้บังกับตัวกับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเหี้ยบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่
เอาละครับหลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำเติมลงไปในรูครับเติมไปให้เต็มเลยเพื่อจะให้มันไล่อากาศนะครับให้อากาศให้น้ำเนี่ยมันไล่แก๊สออกไปให้หมดนะครับ
ให้บังกลับไปได้ไหม
จบที่จากหยุดทุกฉากฝากคำรักลงไปปากกาจุดที่จบเราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจผมต้องหยุดสักพักยอมรับความจริงปล่อยรักเราตายไป
ตอนที่เราได้คิดดูในฟิกนิดนิดเชี่ยใจมันก็วนดิกดิกให้ขยับมานิดขยับมาใกล้ชิดภายในหัวทำน้ำตากูมันไหลปิดปิดไหลจนเป็นเชี่ยเฮียเลือดเชี่ยเนี่ยแม่งเครียดเครียดตอนที่เราจูบกันกูแม่งก็คิดถึงเฮียเฮียรักแม่งดีแต่ก็ไม่ได้ดีหรือเชี่ยแต่เธอคงไม่สนใจเพราะบางแม่งเฮียเฮียเฮียเชี่ย
บังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหมให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม ให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหมให้บังกับตัวกับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทน
หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาไอ้เจ้าบอสหรือหินเจียเนี่ยนะครับ เจียเข้าไปในรูหรือคว้านในรูให้กว้างเลยนะครับให้ใหญ่เลยนะครับเพื่อจะได้ฝังวาล์วต่อไปนะครับ
ไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหมให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหม
นี่
จบที่จากหยุดทุกฉากฝากคำรักลงไปปากกาจุดที่จบ
อย่างต่อไปเราจะใช้เป็นท่อน้ำนะครับเป็นวาล์วน้ำนะครับนิ้วครึ่งนะครับ
เราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจ
ฝังลงไปเลยครับ นะ ฝังลงไปเลยครับแล้วเราก็จะเชื่อมครับ จะเชื่อมให้ ติดกันไปเลยนะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้
ผมต้องหยุดสักพักยอมรับความจริงปล่อยรักแล้วตาย
นี่
ตอนที่เราได้คิดดูในฟิกนิดนิดเชี่ยใจมันก็วนดิกดิกให้ขยับมานิดขยับมาใกล้ชิดภายในหัวทำน้ำตากูมันไหลปิดปิดไหลจนเป็นเชี่ยเฮียเลือดเชี่ยเนี่ยแม่งเครียดเครียดตอนที่เราจูบกันกูแม่งก็คิดถึงเฮียเฮียรักแม่งดีแต่ก็ไม่ได้ดีเลยเชี่ยแต่เธอคงไม่สนใจเพราะบางแม่งเฮียเฮียเฮียเชี่ย
ไป
บังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม
ถังนี้มันก็บางมากนะครับ
บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหมให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใคร
มันก็ทำให้เชื่อมยาก
ให้บังกลับไปได้ไหม
จบที่จากหยุดทุกฉากฝากคำรักลงไปปากกา จุดที่จบเราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจผมต้องหยุดสักพักยอมรับความจริงปล่อยรักแล้วตายไป
หลังจากนั้นเราจะใช้ฟอยล์นะครับอันนี้คือฟอยล์ที่เราใช้ห่ออาหารนะครับเห็นไหม เราจะเอาฟอยล์เนี่ย มาห่อมาบีบนะครับ มาห่อมาบีบให้มัน ขยำขยำให้มันเล็กนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่ถังครับ
บังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม ให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหมให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหม
จบที่
บังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอ
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับเราก็จะเอาไอ้เจ้า โซดาไฟนะครับ เทใส่ลงไปในถังเลยครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะถ้าขาดปุ๊บมันจะไม่ติดนะเอ้ยแก๊สมันจะไม่เกิดแก๊สทำให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นะครับเขาเรียกแก๊สอะไรก็
เธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจผมต้องหยุดสักพักยอมรับความจริงปล่อยรักเราตาย
รอติดตามชมครับเดี๋ยวผมค่อยมาบอกท้ายคลิปนะครับ
ตอนที่เราได้คิดดูในฟิกนิดนิดเชี่ยใจมันก็วนดิกดิกให้ขยับมานิดขยับมาใกล้ชิดภายในหัวทำน้ำตากูมันไหลปิดปิดไหลจนเป็นเชี่ยเฮียเลือดเชี่ยเนี่ยแม่งเครียดเครียดตอนที่เราจูบกันกูแม่งก็คิดถึงเฮียเฮียรักแม่งดีแต่ก็ไม่ได้ดีเลยเชี่ยแต่เธอคงไม่สนใจเพราะบางแม่งเฮียเฮียเฮียเชี่ย
ไป
บังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม ให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหมให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม ให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม ให้บังกลับตัวกลับใจถ้าเธอยังไม่มีใคร
เมื่อเทโซดาไฟเสร็จแล้วนี่ก็คือน้ำนะครับน้ำที่เราใช้กินน้ำบาดาลน้ำก๊อกอะไรเนี่ยครับ เปียกด้วยนะครับเห็นไหมกินได้นะ น้ำที่เราใช้กินน้ำบาดาลน้ำอะไรเนี่ยเทลงไปในขวดเลยครับเทลงไปในถังนะครับ แล้วปิดวาล์วครับ หลังจากนั้นก็รอปฏิกิริยาให้มันเกิดแก๊สนะครับแล้วเราก็ค่อยเอาแก๊สตอนนั้นมาใส่ลูกโป่งแล้วไปเล่นกันนะครับ
ลงไปปากกาจุดที่จบเราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจผมต้องหยุดสักพักยอมรับความจริงปล่อยรักเราตายไป
ตอนที่เราได้คิดดูในฟิกนิดนิดเชี่ยใจมันก็วนดิกดิกให้ขยับมานิดขยับมาใกล้ชิดภายในหัวทำน้ำตากูมันไหลปิดปิดไหลจนเป็นเชี่ยเฮียเลือดเชี่ยเนี่ย
ไป ไว้30 นาที เอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาลูกโป่งเนี่ยไปเติมแก๊สเลยนะนี่ก็ผ่านไป30นาทีแล้วนะครับไปครับ
เธอคงไม่สนใจเพราะบางไม่เฮียเฮียเฮียเชี่ย
เอาว่า เอานะครับ มันจะได้ไหม สวมสายยางเข้าไปเปิดวาล์วนะครับ ถอยไปถอยไป
ฝากคำรักลงไปปากกา จบเราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอาย
เท่านี้ก็พอนะ ใหญ่มากก็ไม่ดี ใหญ่มากก็ไม่ดีมันจะลอยได้ปะวะ
สักพักยอมรับความจริง
เอารีโมทโดรนมาดิดูนะมันจะลอยได้ไหมดูนะทุกคน
รักจริงอ่ะ
เฮ้ยลอยได้ว่ะเฮ้ยเจ๋ง
วันนี้ตัวผมที่พักดีกลับมาได้ความ
ไปไหนแล้ว
ปิงเพราะเธอหยุดสักทีเธอ เธอมาทำหัวใจบางบีบอัดเธอเข้ามาเพื่อจะกระแทกเข้ามาใส่ใจและจิกกัด
บังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม
อ้อ
บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม ให้บังกับตัวกับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม
ฝนตกแล้วทุกคน
ให้บังกับตัวกับใจ
เป็นเรื่องแล้ว
ไม่มีใคร
เราจะเอาโดรนลงมาเก็บก่อนนะครับนนท์ลองนี่ เราจะเอาโดรนลงมาเก็บก่อนนะครับ ฝนดันมาตกตอนนี้พอดีอีกนะครับกดปุ่ม Return Home แล้วลงจอดเลยนะครับ เฮ้ยแม่งลอยได้แล้วแม่งลอยสูงด้วย เฮ้ยเจ๋ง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 เดี๋ยวเราจะเอาโดรนลงจอดก่อนนะครับแหมฝนดันตกเยอะด้วยตอนนี้นะครับ
จบที่จากหยุดทุกฉากฝากคำรักลงไปปากกาจุดที่จบเราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจ
เอาละ ใบที่สองกำลังจะผ่านขึ้นไป เสียบปลั๊กเข้าไปครับ วาร์ปก็ให้ เอาที่ไกล
ผมต้องหยุดสักพักยอมรับความจริงปล่อยรักเราตาย
เปิดวาล์ว
ตอนที่เราได้คิดดู
ไป
Netflix นิดนิดเชี่ยใจมันก็วนดิกดิกให้ขยับมันนิดขยับมาใกล้ชิดภายในหัวทำน้ำตากูมันไหลปิดปิด
โอเค ทำครั้งหนึ่งแม่งใช้ได้เยอะเลยอะ
ไหลจนเป็นเชี่ยเฮียเลือดเชี่ยเนี่ยไม่เครียดเครียดตอนที่เราจูบกันกูแม่งก็คิดถึงเฮียเฮียรักแม่งดีแต่ก็ไม่ได้ดีได้เชี่ยแต่เธอคงไม่สนใจเพราะบางไม่เฮียเฮียเฮียเชี่ย
ดูมันจะลอยไกลขนาดไหนนะครับอยากเอาเชือกผูกแล้วปล่อยให้มันลอยไปวะ ไป มองมองมอง เว้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใจใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม ให้บังกับตัวกับใจถ้าเธอยังไม่มีใครให้บังกลับไปได้ไหมบังมันเฮียบังมันร้ายเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาสอีกได้ไหม
ไกลเลย
ให้บังกับตัวกับใจถ้าเธอยัง
เดี๋ยวเราเอาโดรนลงจอดก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนค่อนข้างจะตกแรงมากนะครับ ไหนวะไปลงไหนวะอยู่นู่น มาดูนี่ครับ เปียกหมดเลยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโดรนก็ไปเก็บก่อนนะครับ เปียกหมดเลยดูดิ ฝนดันมาตกอีกทำให้เราพลาดภาพมุมสูงไปเลยนะครับเราเลยไม่มีภาพมุมสูงไว้ดูกันเลยนะครับ รอบนี้จะใช้เชือกด้วยนะครับ นี่ จะใช้เชือกด้วยนะครับ เอาละ
จบที่จากหยุดทุกฉากฝากคำรักลงไปปากกา
เปิดวาล์ว
จุดที่จบเราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจผมต้องหยุดสักพักยอมรับความจริงปล่อยรักเราตายไป
ตอนที่เราได้คิดดู Netflix นิดนิดเชี่ยใจมันก็วนดิกดิกให้ขยับมันนิดขยับมาใกล้ชิดภายในหัวทำน้ำตากูมันไหลปิดปิด่
เอาละ ผูก และเดี๋ยวผูกเชือกด้วยนะครับ แม
ไหลจนเป็นเชี่ยเฮียเลือดเชี่ยเนี่ยไม่เครียดเครียดตอนที่เราจูบกันกูแม่งก็คิดถึงเฮียเฮียรักแม่งดีแต่ก็ไม่ได้ดีได้เชี่ยแต่เธอคงไม่สนใจเพราะบางไม่เฮียเฮียเฮียเชี่ย
ผูกเชือกด้วยผูกเชือกด้วย ต้องบอกว่าแก๊สฮีเลียมเนี่ยแม่งโคตรไวไฟเลยนะครับ ใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุดเลยนะ
เธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอยังทนอยู่ทำไม บังทำให้เธอเสียใจขอโอกาส
เอาละครับลอยแล้วหนึ่ง
ให้บัง
เออ
ล
ร้อยละหนึ่ง
ทุกที่จากหยุดทุกฉากฝากคำรักลงไปปากกา
เอาละ
จุดที่จบเราต้องผ่านคำคำนั้นที่พูดออกมาเธออยู่กับเขาเธอคงสบายฉันผิดเองที่ไม่ละอายใจผมต้องหยุดสักพักยอมรับความจริงปล่อยรักเราตาย
ลอยแล้วหนึ่ง เอาละครับ
เห็นบังจะร้ายแต่บัง
ไป
ใบที่สองกำลังจะเริ่มขึ้น
ก็รักจริงอ่ะ ให้เธอเป็นที่พักพิงมาวันนี้ตัวผมที่พักดีกลับมาได้ความรักที่แม่งปิงเพราะเธออยู่สักทีเธอ
ใบที่สองก็มาผูกเชือกอีก ผูกเชือกอีก จะทำแจกเด็กๆให้หมดเลยนะครับ นี่ครับใบที่สองผูกเชือกเหมือนกัน
เธอมาทำหัวใจบังบีบอัดเธอเข้ามาเพื่อจะกระแทกเข้ามาใส่ใจและจิกกัด
เจ๋งไหมล่ะ แก๊สฮีเลียมทำเองครับ
อ้อ
โคตรเจ๋ง เห็นลูกที่มันลอยไหมโคตรเจ๋งอะครับ กี่ใบแล้ววะ4 ใบแล้วอะยังแบบยังไม่นี่เลยอะยังเติมได้เยอะๆอยู่เลยอะดูดิ แม่งโคตรสุดอะทำรอบเดียวใช้คุ้มเลย เอาละ เอาปิว นี่ โอ้โห เอาสักใบไหม เดี๋ยวมันจับไงวะ ลมพัดปิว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  โอ้โห เอาละ อานนท์ลองมาจับดู ทั้งหมดนี่คือลูกโป่งลอยฟ้าที่เราทำขึ้นเองนะ ดูแล้วเหมือนเด็กจะชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปแจก พวก เด็กๆหลานๆด้วยนะครับเด็กๆก็ชอบเล่นกัน อันนี้ถ้าเราปล่อยถ้าเราตัดสักเส้นหนึ่งมันจะลอยขึ้นฟ้าเลยไหม ไหนเราเอามีดตัดดิตัดไปเส้นเดียวพอ ลองปล่อยดูดิ จับไว้จับไว้จับไว้นี่จับไว้เส้นหนึ่งแล้วค่อยๆปล่อยนับจังหวะปล่อยด้วยเดี๋ยวนับเองเอาละ เอานะ พร้อมนะเดินไปกลางลานหน่อยเดินไปกลางลานหน่อย เอานะ หนึ่ง สองเดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> นี่คือลูกโป่งที่เราทำกันเองนะครับลอยฟ้าเอานะหนึ่งสองสามเอาลองปล่อยดิลอยไม่ลอยโอ้ยไปแล้วโอ้ยโคตรสูงโคตรสูงเอ้ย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  ไปแล้วโคตรเจ๋ง โอ้ยลอยโคตรไกล นะครับนี่คือลูกโป่งที่เราทำเองนะเจ๋งมั้ยล่ะ เดี๋ยวจะไปฝากเด็กๆหลานๆด้วยนะครับโอ้โห เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมถ้าหากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ ไปครับไปครับ พยายามปลิวไปแล้ว